ชาดกว่าด้วย ไฟประจำวันเกิด ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เมื่อเหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้กราบทูลถามพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกเดียรถีหรือนักบวชนอกศาสนาที่ตั้งสำนักอยู่ด้านหลังพระวิหารเชตวัน ได้บำเพ็ญตบะด้วยการนั่งกระโยง การห้อยหัวลงอย่างค้างคาว การนอนบนหนามแหลม หรือการนอนเหนือกองไฟห้ากองที่เรียกว่าการย่างไฟนั้น ก่อให้เกิดกุศลหรือไม่อย่างไรพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การมุ่งบำเพ็ญตบะแบบนี้ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ ไม่ได้ก่อให้เกิดบุญกุศลใดๆ ไม่ได้ก่อให้เกิดความก้าวหน้าในทางที่จะมุ่งไปสู่นิพพาน ในกาลก่อนก็มีบัณฑิตที่เข้าใจว่าการบำเพ็ญเช่นนี้จะทำให้มีความเจริญในฌานสมาบัติ จึงนำเอาไฟประจำวันเกิดเข้าไปบูชาในป่า ก็ไม่พบประโยชน์อันใดเลย แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงสองเรื่อง ดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง อรรถกถานังคุตถชาดก ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ยุคนั้น คนในวรรณะพราหมณ์ที่อยู่ในวรรณะสูงสุด พากันนับถือลัทธิบูชาไฟ ซึ่งพราหมณ์ในสกุลอุทิศจะก็เช่นกัน เมื่อนางพราหมณีให้กำเนิดบุตรชาย พราหมณ์หัวหน้าครอบครัวก็ได้เก็บรักษาไฟประจำวันเกิดไว้ให้ พอบุตรชายมีอายุครบ สิบหก ปี อุทิศพราหมณ์ก็ได้มอบไฟประจำวันเกิดนั้นให้แก่บุตรชาย พร้อมกับบอกให้บุตรเลือกทางเดินชีวิต ว่าจะครองเรือนหรือจะบวช ถ้ามุ่งหวังจะครองเรือนก็ให้ไปเรียนไตรเพท แต่ถ้าหวังจะละทางโลก เพราะหวังจะไปพรหมโลก ก็ให้เข้าป่าเพื่อบำเพ็ญตบะ โดยนำไฟประจำวันเกิดนี้ไปบูชาด้วย พราหมณ์ผู้เป็นบุตรชายเห็นภัยของกิเลส ไม่ประสงค์จะครองเรือน จึงลาพ่อแม่ ถือไฟเข้าป่า เมื่อพบภูมิทัศน์อันน่ารื่นรมย์ ก็ได้สร้างกระท่อมเล็กๆ เลี้ยงชีพอยู่ในป่าด้วยหัวเผือกหัวมัน เงาบัว รากไม้ และสัตว์เล็กสัตว์น้อยตามแต่จะหาได้ พราหมณ์นำไฟประจำวันเกิดของตนมาจุดก่อกองไฟขึ้นเป็นกองใหญ่ แล้วทำการบูชาเทพแห่งไฟ โดยไม่ยอมให้กองไฟนั้นดับลงเลย วันหนึ่ง ขณะที่พราหมณ์ไปหาเก็บผลไม้ ก็ได้พบกับพวกชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายป่า มาเดินตามหาวัวฝูงหนึ่ง พราหมณ์จึงชี้บอกทางแก่ชาวบ้าน เพราะตนเพิ่งได้พบกับฝูงวัวก่อนที่จะมาพบกับพวกชาวบ้านพอดี เมื่อชาวบ้านได้พบฝูงวัวของตนแล้ว จึงมอบวัวให้กับพราหมณ์ตัวหนึ่งเป็นการตอบแทน พราหมณ์เดินจูงวัวไปล่ามไว้ที่ที่พักของตน ในใจก็คิดว่าจะฆ่าวัวเพื่อบูชาเทพแห่งไฟ แต่ก็วิตกว่าตนเองไม่มีเกลือที่จะใช้หมักเนื้อวัว พราหมณ์จึงเดินไปขอเกลือในหมู่บ้าน ระหว่างที่พราหมณ์เดินออกไปนั้น ก็มีพรานล่าเนื้อกลุ่มหนึ่งเดินสวนเข้าไปเพื่อล่าสัตว์ เมื่อผ่านมาถึงกระท่อมที่พักของพราหมณ์หนุ่ม เห็นมีวัวถูกล่ามอยู่ พวกพรานเนื้อจึงพากันฆ่าวัว ก่อไฟแล้วย่างเนื้อกิน เมื่อเสร็จแล้วก็เอาเนื้อที่เหลือกลับไปด้วย เหลือไว้แต่หาง แข้ง ขา หนัง และขนวัว เมื่อพราหมณ์กลับมาถึงกระท่อมของตน เห็นเศษซากของวัวที่เหลือไว้ก็สลดใจ คิดได้ว่าเทพแห่งไฟนี้ก็ช่างกระไรเลย วัวนี้เราตั้งใจเอามาถวายแท้ๆก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ปล่อยให้คนอื่นมาฆ่ากินตัดหน้าไปซะได้ แล้วไฟจะรักษาตัวเราได้อย่างไรกัน แบบนี้บูชาไปจะได้อะไร น่าจะไร้ประโยชน์เสียมากกว่า คิดพลาง พราหมณ์ก็เอาเศษซากวัวที่เหลือนั้นโยนเข้ากองไฟบูชาที่ตนจุดไว้ แล้วกล่าวออกมาดังๆว่า ไม่มีเนื้อสำหรับท่านแล้วเทพแห่งไฟ เหลือแค่หางและเศษซากเท่านั้นท่านจงรับไป ไฟไม่ใช่ผู้ที่น่านับถือ ไม่ใช่ผู้ที่จะพึ่งพาไปในทางที่ดีได้เหมือนสัตบุรุษ ไฟก็แค่แสงสว่างที่จุดขึ้นมาเมื่อข้าพเจ้าเกิดเท่านั้น แล้วพราหมณ์ก็ไปตักน้ำมาสาดกองไฟบูชาจนดับสนิท ถือเป็นการเลิกบูชาอย่างเด็ดขาด จากนั้นมา พราหมณ์ก็ได้บวชตนเป็นฤาษี มุ่งมั่นกระทำกสิณบริกรรม เพียงไม่นานก็ได้ซึ่งอภิญญาและสมาบัติ พระดาบสเป็นผู้ที่ไม่เสื่อมจากฌานตลอดอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เรื่องที่สอง อรรถกถาสันทวชาดก อีกการหนึ่งเรื่องราวก็จะคล้ายกัน คือพราหมณ์หนุ่มไม่มุ่งหวังจะเป็นผู้ครองเรือน เลือกที่จะละทางโลก กราบลาพ่อแม่ แล้วรับเอาไฟประจำวันเกิดเดินทางมุ่งสู่ป่าใหญ่ เมื่อพบภูมิทัศน์ที่ตนชอบใจ ก็ได้สร้างกระท่อมเล็กๆ ปรับพื้นที่บริเวณกระท่อมให้เตียนโล่งสะอาดน่าอยู่ นำไฟประจำวันเกิดที่ติดตัวมาด้วยนั้น มาเป็นเชื้อในการก่อกองไฟบูชาขึ้นใกล้ๆที่พัก วันหนึ่งมีชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้ป่า ได้มาเชิญพราหมณ์ให้ไปสวดในพิธีที่ชาวบ้านทำทานอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเสร็จพิธี พวกชาวบ้านก็ได้มอบข้าวปายาตกับข้าวคลุกเนยใสให้แก่พราหมณ์ พราหมณ์จึงตั้งใจว่าจะนำข้าวนั้นไปถวายเทพแห่งไฟ พอกลับมาถึงที่พัก พราหมณ์ก็ได้ไปยืนหน้ากองไฟ สวดบริกรรม แล้วสาดข้าวปายาตกับข้าวคลุกเนยใสนั้นเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชา แต่ส่วนประกอบในข้าวทั้งสองนั้น เป็นเสมือนแหล่งเชื้อเพลิงชั้นดี เพราะมีทั้งน้ำมันพืช เนย น้ำตาล น้ำผึ้ง ข้าวตอก ข้าวเม่า ลูกเดือย มะพร้าวแก่ และอื่นๆอีกมากมาย ไฟจึงลุกพรึบขึ้นเป็นเปลวสูงท่วมหลังคากระท่อมไม้ของพราหมณ์ และเผาผลาญจนหมดสิ้น พราหมณ์นั้นทั้งตกใจทั้งกลัว ยืนมองกระท่อมน้อยของตนที่ตอนนี้ถูกไฟเผาจนเหลือแต่ถ่านแดงๆ แล้วก็สลดใจคิดได้ว่า เรือนของเราอุตส่าห์สร้างมาด้วยความยากลำบาก บัดนี้ถูกไฟเผาไหม้ไปหมดแล้ว ไฟนี้ก็เปรียบเสมือนคนชั่วที่ไม่รู้คุณของเรา เราบูชาด้วยข้าวปลายาตอย่างดี ยังมาก่อความพินาศแก่เราได้ แสดงว่าเราไม่ควรเป็นมิตรสนิทสนมกับไฟ เมื่อคิดได้ดังนั้น พราหมณ์จึงเดินไปตักน้ำมาสาดใส่กองไฟจนมอดลง เท่านั้นยังไม่พอ พราหมณ์ยังไปเอากิ่งไม้มาฟาดกองไฟอีกเพื่อให้ดับสนิท เมื่อเห็นว่าไฟดับสนิทแล้ว พราหมณ์ก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์ เพื่อตั้งใจว่าจะบวชตนเป็นฤาษีและฝึกความเพียรอยู่ที่นั่น ระหว่างทาง พราหมณ์ได้พบกับสัตว์สี่ตัว ภาพที่เห็นคือนางกวางกำลังเลียปากให้ราชสีห์ เสือเหลืองและเสือโคร่งอย่างสนิทสนมและรักใคร่ พราหมณ์เห็นดังนั้นก็คิดได้ว่า อันความสนิทสนมที่ก่อให้เกิดความพินาศ ที่ก่อให้เกิดภัยร้ายแรง คือความสนิทสนมด้วยอำนาจตัณหา และความสนิทสนมด้วยความเป็นมิตรกับคนชั่วคนพาล เช่นตัวเองที่เป็นมิตรกับไฟ จึงถูกไฟเผาผลาญจนไม่เหลืออะไร และนางเนื้อกวางตัวนี้สนิทสนมกับสัตว์นักล่าทั้งสาม เมื่อสัตว์นักล่าสิ้นความเอ็นดูรักใคร่ สักวันนางกวางก็อาจจะกลายเป็นอาหารของพวกมันได้อย่างง่ายดาย เมื่อเดินทางถึงป่าหิมพานต์แล้ว พราหมณ์ก็ได้บวชตนเป็นฤาษี มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตนจนได้ซึ่งอภิญญาและสมาบัติ พราหมณ์เป็นผู้ทรงฌานตลอดอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า พราหมณ์ผู้บูชาไฟทั้งสองกาลนั้น คือเราตถาคต